สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเพจ Wijitboonchoo และ The Wave Online นำเสนอเรื่องราวสาระต่างๆที่เกี่ยวกับเครื่องเสียงตลอดมาและวันนี้ เราจะนำเรื่องราวบางส่วนนะครับจากประสบการณ์ของผมเองเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจด้วยนะครับ หัวข้อมันอาจจะดูดุดันนิดนึงนะครับคือสารพัดสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นในเครื่องเสียงของเราแล้วเราจะ ทำกับมันยังไงดีนะครับ มันไม่ได้มีความสุขอย่างเดียวการเล่นเครื่องเสียงมันก็มีความทุกข์บ้างเวลาที่เครื่องเสียงมันเสียเครื่องเสียงมันไม่สามารถทำอะไรให้เราได้ดังที่ใจเรานึกแล้วก็ มีความผิดเพี้ยน เสียหายหรือว่า set up ไม่ลงตัวจนปวดหัวกินยาพาราเซตามอลเป็นกำนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะมานั่งคุยกันแล้วก็มา เล่า ประสบการณ์ของผมให้ฟังกันนะครับท่านผู้ชมครับ เครื่องเสียงที่เราซื้อจากร้านเนี่ยบางท่านซื้อทั้ง system ไปเลยก็ไปติดตั้งที่บ้านมีคนไป set up ให้นะครับ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นประโยชน์ตรงที่ว่าทำให้มันมีความใกล้เคียงกับสิ่งที่เรานึกคิดจากที่ร้านอยู่พอสมควร แต่ถ้าเล่นไปนานๆแล้วเนี่ยมันจะมี ลักษณะที่ว่าเราสั่งซื้อสินค้าแล้วเราไปเติมหรือเราไปฟังอีกตัวหนึ่งเอาไปเติมใน system เปลี่ยนใน system เปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เรา อยู่กับชุดเดิมเนี่ยมานานพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยผมจะลำดับตั้งแต่เรื่องแรกก็คือตั้งแต่เริ่มเอาเครื่องเสียงเข้าบ้านวันนั้นเป็นวันที่ อาจจะมีความสุขหรืออาจจะมีความทุกข์จนปวดหัวไปหมดก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าความเลวร้ายที่เกิดขึ้นในวันนั้นมันจะเป็นอะไรได้บ้างนะครับท่านผู้ชมครับเรื่องแรกที่ผมพูดเสมอมาก็คือ คู่มือดูสักหน่อยเถอะนะ อย่างน้อยก็เป็นเหมือนยันกัน ก็เรียกว่ากันผีหลอกสักหน่อยอ่ะ เพราะถ้าเราไม่ดูเลยเราไม่หยิบมาดูเลยไม่ว่าโดยเฉพาะยิ่งคนที่เล่น home theater และ receiver เนี่ยดูให้ดีๆนะครับเพราะว่ามันมีวิธี set up ที่เยอะแยะซึ่งบางครั้งเราไม่สามารถจะพึ่งช่างที่เขามา set up ให้เราตลอดเวลาได้เพราะเขา set up ให้เราเสร็จเขาก็ต้องกลับบ้านเขาเขาไม่ได้มานั่งอยู่ข้างกายเราเรียกได้ตลอดพี่ๆเซตใหม่ พี่ๆเซตใหม่มันคงทำไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ในเรื่องของคู่มือบ้างนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้แก้ไขได้ด้วยตัวเองนะครับซึ่งบางครั้งปัญหาเราเนี่ยก็มีหลายท่านถามผมมาทางMessenger ทำให้ผมต้องปวดหัวพอสมควรเพราะต้องเข้าไปตอบบางทีปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ต้องไปบอกเล่ากันว่าทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราศึกษาคู่มือสักนิดหนึ่งก็ยังดีมิฉะนั้นมันจะทำให้เราเจอแต่สิ่งเลวร้ายในบางครั้งบางเวลาได้นะครับ เวลาที่เอาเครื่องเสียงเข้าบ้านในวันแรกไม่ว่าจะเป็นชิ้นเดียวหรือหลายๆชิ้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่ยากหน่อยก็คือเรื่องของลำโพงกับการ set up นะครับผมจะเน้นเรื่องนี้แล้วกันนะครับว่าสภาพอะคูสติกของที่ร้านเครื่องเสียงและของเราจะไม่เหมือนกัน แม้ท่านจะทำห้องที่ดีที่สุดนะดีไซน์ห้องให้มันลงตัวที่สุดเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยแต่ว่าสภาพการที่เราไปซื้อมาจากร้านค้าซึ่งห้องโชว์อาจจะไม่เหมือนเราเนี่ย เวลามาถึงเราเนี่ยนะครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างซึ่งตรงนี้เปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ได้เยอะแต่ที่เยอะก็คือเรื่องของการ burn ช่วงแรกบางคนใจร้อนมากนะครับมาถึงทำไมเสียงไม่ได้อย่างที่คิดเลย ก็เวลาคุณซื้อคุณก็อยากเอาเครื่องที่มันแกะกล่อง ยังไม่ได้ทำงาน ถูกไหมฮะไม่มีใครบอกว่าช่วยไป burn ไว้สักปีเนี่ยผมค่อยไปซื้อก็คงไม่มีอ่ะเพราะนั้นเราต้องถือว่าเรากำลังหาประสบการณ์จากเครื่องเสียงของเราตั้งแต่วันแรกที่มันยังไม่ค่อยลงตัวนะครับยังต้องมาประคบประหงมกันจนกว่าจะทำการรู้จักกันเหมือนรู้จักแฟนคนแรกแต่บางทีนิสัยอาจยังไม่ต้องกันนักแต่ชอบอ่ะเขาน่ารักเขาสวยเราต้องคุยต้อง ถ่ายทอดความคิดซึ่งกันและกันเช่นเดียวกับลำโพงและเครื่องเสียงของเราเหมือนกัน ใช้เวลาในการ burn สักนิดหนึ่ง ลำโพงในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าเทคโนโลยีในการทำ driver เนี่ยมันก้าวหน้าขึ้นทำให้ driver เนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับไม่มีการ burn มาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการแข็งตัวของมันจะมีคือแข็งตัวคือความเกร็งของมันยังมีอยู่ ท่านให้เวลาสัก150ถึง200ชั่วโมงในการ burn แล้ววิธีการ burn ผมก็บอกไปแล้วนะครับว่าเปิดเพลงฟังไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปสนใจมันเนี่ยนับชั่วโมงไปเรื่อยๆพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยถึงค่อยเอาจริงกับเขานะครับหลัง100ชั่วโมงไปแล้วนะส่วนเครื่องเนี่ยนะฮะโดยส่วนใหญ่ก็จะไม่เกิน100ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเครื่องที่เป็นพวกแอม Class A พวกแอมหลอดอะไรเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยช่วงของการเปิด5นาทีแรกเนี่ยท่านต้องทำใจนะ เปิดปุ๊บเนี่ย เดินไปจิบน้ำชาบ้างนะเดินไปดูสวนหน้าบ้านบ้างนะครับ ประมาณว่า รดน้ำ ให้หญ้าหน้าบ้านสักแป๊บหนึ่งแล้วเข้ามาฟังเสียงมันจะดีขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่าช่วงแรกของการทำงานของเครื่องหลอดและเครื่อง Class A ทั้งหลายเนี่ยมันเพิ่งจะเริ่ม run นะครับในช่วงแรกมันจะเป็นเหมือนกันหมดโดยเฉพาะเครื่องหลอดนะ ยิ่งพวกซิงเกิลเนี่ยอย่างผมลองแอมเน็ตเนี่ย ต้อง5ถึง10 นาทีขึ้นไปแล้วเสียงมันถึงจะแบบลงตัวเป๊ะนะฮะเขาใช้เวลาในการเขาเรียกว่า power transformer ของเขาหรือว่า output transformer เนี่ยทำงานให้เต็มที่ก่อนแล้วมันก็จะเริ่มนิ่งพอนิ่งแล้วโอ้โหตอนนี้นิ่งไปตลอดนะนิ่งแล้วนิ่งไปตลอดเพราะนั้นก็ใช้เวลานะครับพอเราไปยิ่งเร่งรัดมันเนี่ยมันก็ทำให้เกิด สิ่งเลวร้ายเกิดในใจเราเฮ้ยทำไมมันไม่ได้อย่างใจเลยนะครับประมาณนี้นะ ถัดมานะครับในเรื่องของการ set up ในวันแรกๆที่ท่าน set up เครื่องเสียงทั้งชุดเนี่ยสมมติเราซื้อมาแล้วมา set up เองเลยเนี่ยอย่าลืมนะครับผู้ชมว่า ความเอาจริงเอาจังของเราอาจจะทำให้เราเครียดได้แล้วก็สภาพการอย่างที่บอกว่าที่ห้อง ของโชว์รูมกับห้องที่บ้านของเราเนี่ยทำยังไงมันก็ไม่เหมือนกันเป๊ะนะฮะไม่ว่าเราจะทำอย่างไรก็ตามมันก็จะมีจุดอ่อนจุดแข็งของมันค่อยๆศึกษาไปนะครับห้องฟังโดยส่วนใหญ่เนี่ย เอาในชีวิตผมแล้วกัน ที่ทำห้องฟังไว้ฟังเองแล้วก็ห้องที่เปิดโล่งอย่างที่ผมกำลังมาไลฟ์ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในขณะนี้เวลาที่เปิดเพลงฟังเนี่ยเป็น living room ธรรมดาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมมีความสุขกับ living room มากกว่าเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าไอ้ส่วนที่ขาดกับส่วนที่เกินเนี่ย บางครั้งมันก็มีเสน่ห์นะท่านผู้ชมถ้าเราไม่คิดมากมันต้องมีทั้งนี้มันใกล้ฝาผนังไปหน่อยทั้งนี้เปิดโล่งไปหน่อย มันไม่ได้ลำโพงที่ดีเครื่องเสียงที่ดีมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเลวร้ายลงไปมากเท่ากับจิตใจที่เราคิดไปเองก่อนนะเพราะฉะนั้นเราก็ทำใจให้โล่งๆนิ่งๆฟัง เซตให้ดีขยับทีละนิ้ว2นิ้วจนกระทั่งมันรู้สึกมันลงตัวพอดีนะครับบางท่านเนี่ยพอเซตไม่ลงตัวเนี่ยนะครับ ก็จะมีความรู้สึกเอ้ยทำไมมันแย่อย่างนี้มันเยอะมันคือมันใจเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วไปกว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่เสมอเพราะนั้นก็ต้องค่อยๆใจเย็นๆชั่วโมงต้องได้อย่างที่ผมบอกนะครับนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเรา burn แล้วเนี่ยถ้าสมมุตินะครับพอพ้น burn ไปแล้ว มันยังไม่ดีอีกเนี่ยนะครับ ขยับแล้วขยับอีกก็ยังไม่ดีอีกอันนี้เนี่ยมันจะมีสาเหตุอยู่ 2-3 อย่างด้วยกันเรื่องแรกก็คือสภาพห้องของเรามันแย่จริงๆไม่ลงตัวบางท่านเนี่ยใช้ห้องฟัง พยายามคิดว่าทำให้มันดีนะแต่ห้องดัน มีความยาวเป็น2เท่าของความกว้างเนี่ยเสร็จทุกรายนะครับความถี่มันจะตีกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับมีปัญหาเรื่อง harmonic ของเสียงเนี่ยค่อนข้างมาก ตรงนี้ก็อาจจะต้องแก้ไขเรื่องของห้องบ้างเล็กน้อยอย่างเช่นว่า ทำให้ห้องมันสั้นลง หาจุดนั่งที่มันใกล้เข้ามาในลำโพงอีกอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ท่านจะต้องหาประสบการณ์นะครับ แต่เรื่องหนึ่งที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือเวลาที่เราซื้อเครื่องเสียงจากแต่ละที่ที่เราชอบแล้วเรามาประกอบแล้วก็มาใช้งานร่วมกันอย่างเช่นซื้อสตรีมมิ่งมาเครื่องเล่นซีดีมาเครื่องเล่นแผ่นเสียงมาจากที่หนึ่งซื้อแอมมาจากอีกที่หนึ่งซื้อลำโพงมาจากอีกยี่ห้อหนึ่งอีกตัวแทนหนึ่งแล้วเราเอามาเข้าด้วยกันเนี่ยนะครับ ผมว่า สิ่งที่เลวร้ายที่สุดจะเกิดขึ้น ถ้าเราโชคร้ายก็คือความไม่เข้ากันของอุปกรณ์ ความไม่เข้ากันเนี่ยจริงๆแล้วถ้าพูดถึงว่าในแง่เทคนิคเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นเพราะว่าเครื่องเสียงใดๆในทั่วโลกเนี่ยเขาก็ใช้มาตรฐานเดียวกันหมดค่าเอาพุทขาออกค่าความต้านทานขาออกขาเข้าอะไรเนี่ยมันจะพอๆกันหมดแต่ ในเรื่องของการ tune up วงจรหรือการออกแบบวงจรเนี่ยแต่ละรายไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเจอปัญหาที่ว่า CD ที่เราซื้อมา เครื่องหนึ่งเนี่ยนะครับหรือ DAC ตัวหนึ่งเนี่ยมันไม่เข้ากับแอมเราเลย เล่นไปยังไงมันก็ไม่ไปด้วยกัน สิ่งที่เราสังเกตได้คืออะไรนะท่านผู้ชม เสียงซึ่งมันมีความบีบเค้นผมอยากจะพูดคำว่าบีบเค้นก็คือฟังแล้วรู้สึกมันไม่สบาย ตรงนั้นมันเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดท่านจะต้องตัดสินใจแล้วแหละเพราะเมื่อถึงจุดนั้นจริงๆเนี่ย เปลี่ยนอะไรดีระหว่างแอมระหว่างลำโพงหรือแหล่งโปรแกรมมันจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่มันเป็นตัวปัญหาที่มันไม่เข้ากันตั้งแต่เริ่มแรกอันนี้ถือว่าเราโชคร้าย นะครับ เมื่อเป็นซะอย่างนั้นแล้วเนี่ยจำเป็นต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพื่อที่ว่าเสียงที่ท่านได้เนี่ยมันจะถูกกับ tense ของท่านพอดี อย่าพยายามนะครับ เมื่อฟังแล้วรู้สึกมันหนักอกหนักใจแล้วก็เสียง ไม่ถูกใจท่านเนี่ยท่านอย่าพยายามไปใช้สายนำสัญญาณไปใช้สายลำโพงไปใช้ อุปกรณ์อื่นใดมาช่วยนะครับเพราะว่าถ้า tonal balance ผมพูดบ่อยเลย tonal balance ไปด้วยกันไม่ได้เนี่ยยังไงก็ไปไม่ได้ ต้องเปลี่ยนตัวใดตัวหนึ่งนะครับอันนี้มีความจำเป็นนะครับ ปัญหาที่ผมเจอมาส่วนใหญ่นะครับลำโพงสมัยนี้เป็นลำโพงที่ดีมาก โดยส่วนใหญ่เนี่ยตั้งแต่ 2-3 หมื่นขึ้นไปนี่ก็ดีมากแล้วนะครับถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยลำโพงต้องเป็นแสนอย่างนี้ได้เสียง 2-3 หมื่นเดี๋ยวนี้ แต่สิ่งที่เราเจอกันมาตลอดก็คือว่า Amplify เนี่ยแม้จะพัฒนาขึ้นมาเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยในแอมรุ่นเล็กๆทั้งหลายเนี่ย ผมไม่ค่อยอยากให้ท่านผู้ชมลงไปเล่นกับแอมที่มี กำลังขับต่ำๆมีราคาค่อนข้างถูกเหตุผลเพราะว่า คุณภาพที่ได้เนี่ยมันจะไร้ลำโพงที่มีคุณภาพสูงสมัยนี้ไม่ออก พอไร้ไม่ออกพับเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือ มันเป็นเสียงที่น่ารำคาญมากนะครับนะ เราต้องการเสียงพยักโห้งโห้งกลายเป็นเสียงเมี้ยวเมี้ยวของแมวไปเนี่ยมันก็แย่นะครับ สิ่งที่ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ก็เพราะว่าชุด system ที่ผมเจอมาที่ผมต้องไปบางบ้านไปบางที่ซึ่งเรียกว่าที่สนิทสนิทกันแล้วบอกให้ไปช่วยดูให้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่มักจะพบว่า แอมไม่ match กับลำโพงเนี่ยเยอะที่สุด ไม่ match ในลักษณะที่ ได้แต่กำลังขับ บางทีบอก250วัตต์แต่ขอโทษที่ไร้ลำโพงตัวเล็กๆไม่ออก มันจึงไม่ใช่เรื่องของกำลังขับอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของคุณภาพเนี่ยนะครับเพราะนั้นเนี่ย ท่านจะต้อง เข้าใจว่าเมื่อใดก็ตามที่แอมกับลำโพงไม่เข้ากันมันจะเลวร้ายกว่าอย่างอื่นนะสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกเลยนะครับว่า มันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะถ้าเรายังรักลำโพงเราก็คงจะต้อง เปลี่ยนแอมเปลี่ยนแอมไม่ได้หมายความวิ่งไปหากำลังขับที่สูงกว่าไปหาแอมที่ดีกว่านะครับคำว่าที่ดีกว่ากับกำลังขับที่สูงกว่าไม่เหมือนกันนะครับ แอมบ้านหม้อก็ทำได้นะข้างละ300วัตต์ แต่เสียงจะสู้แอม20วัตต์ที่ อยู่ในตลาด audiophile หรือไม่ก็ไม่แน่นะครับอันนี้เรื่องเสียงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะฮะ เรื่องใหญ่ที่ผมว่าก็คือ อัตราการสวิงของแอมเนี่ยไม่พอพอไม่พอเนี่ยนะฮะมันจะเกิดอาการเขาเรียกว่าเสียงผิดเพี้ยนอาการแตกปลายแตกต้นกันแล้วแต่แตกต้นก็คือเสียงเบสเนี่ยมัน ไม่นิ่งแล้วไม่แน่นพอเสียงกลาง ไม่มีความชัดเจนและไม่มีน้ำหนักเสียงช่วงปลายซึ่ง มันจะมีอาการแตกซ่านหรือมีการเพี้ยนนะครับ บางทีมันเพี้ยนเล็กๆเนี่ยเราแทบจะไม่รู้ว่ามันเพี้ยนแต่เรารู้สึกไม่สบายในการฟัง นะฮะ เสียงเกร็งตั้งแต่ทุกย่านความถี่ตั้งแต่ต่ำขึ้นไปหาสูงแล้วมันจะเกิดขึ้นกับแอมป์ซึ่งมีคุณภาพไม่พอเพียง สังเกตได้ก็คือเมื่อใดลำโพงท่านแพงมากๆราคาสูงมากๆเนี่ยแอมป์ก็ต้องมีราคาที่ใกล้เคียงกันด้วยไม่ใช่ว่าแอมป์ที่กำลังขับต่ำกว่าคุณภาพต่ำกว่ามาใช้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ต้องบอกว่าซื้อแอมป์ราคาแสนกับลำโพงราคาแสนถึงมันจะไปด้วยกันได้ ถ้าซื้อลำโพงราคาแสนแอมป์ราคา 20,000 เนี่ยอันเนี้ยมีปัญหาทุกรายนะครับอันนี้ก็ต้องบอกตรงๆนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการ matching แล้วการนำเข้าไปในบ้านเรื่องสภาพอะคูสติกที่เราจะต้อง ดูแลนะครับให้เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่กับเราได้ไปเรื่อยๆนะครับต่อมานะครับ ระบบไฟภายในบ้านเนี่ยก็เป็นตัวกวนอย่างหนึ่งนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่า เครื่องเสียงบางเครื่องเนี่ยเอาไปใช้บ้านหนึ่งเนี่ยไม่มีเสียงฮัมเอาไปใช้อีกบ้านหนึ่งมีเสียงฮัมเสียงจี่เสียงกวนอยู่ตลอดเวลานะครับเรียกว่ากวนอกกวนใจอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ระบบ ground นี่ก็ถือว่าเป็นระบบสำคัญถ้าเป็นไปได้เนี่ยลองหาช่างหรือวิศวกรทางด้านไฟฟ้าที่เขาดูแลเรื่อง ground เก่งๆเนี่ยนะครับลองไปดูที่บ้านของท่านสักนิดหนึ่งว่า ground ระบบ ground ของเราเนี่ย เวลาที่ส่วนใหญ่เราก็ซื้อบ้านจัดสรรกันอยู่ใช่ไหมหรือบางท่านไปปลูกบ้านเองก็ตามเนี่ยช่างไฟก็เป็นช่างพื้นฐานทั่วไปเราก็อยากได้ของถูกก็จ้างคนถูกๆมาเราก็ได้ของถูก แล้วเราก็ได้เสียงกวนมาจากการที่ ground มันไม่ดีจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบ ground นี่ทำให้ มันมีปัญหาได้เยอะ สิ่งที่สังเกตอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่เราเอา amplifier ดีๆแล้วก็มีขั้วไฟเนี่ยนะฮะ3ขั้วนะฮะ ก็คือมีบวกมีลบแล้วก็มี ground เนี่ยเสียบเข้าไปเนี่ยมันมีเสียงฮัมเข้ามามีเสียงจี่เข้ามามีเสียงปนเปเข้ามาแต่พอหัก ground ทิ้งเนี่ย เสียงกลับดีขึ้นอย่างนี้ก็มีแสดงให้เห็นว่า ground บ้านเรามันมีปัญหานะครับก็ต้องแก้ไขนะครับท่านผู้ชมเพราะว่านี่เป็นเรื่องที่ เป็นสิ่งที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นได้ในระบบเครื่องเสียงของเรานะครับอย่าประมาทนะครับณตรงจุดนี้นะครับ ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือการใช้ อุปกรณ์ต่างๆที่เป็นตัวเชื่อมทั้งหลายเนี่ยมันไม่แมทชิ่งกัน อันนี้ก็เจอมาเยอะ สายลำโพงกับสายนำสัญญาณเนี่ยผู้ชมสามารถที่จะใช้ต่างยี่ห้อกันได้แต่ถ้าสายนำสัญญาณด้วยกันเนี่ยนะฮะควรจะใช้ยี่ห้อเดียวกันเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ก็ได้นะครับสลับกันได้แต่ไม่ควรจะใช้ต่างยี่ห้ออย่างเช่นว่าใช้สตรีมมิ่งตัวหนึ่งใช้ CD ตัวหนึ่งใช้ turntable ซึ่งต่อสาย RCA ที่แยกมาตัวหนึ่งเนี่ย ทั้ง3เซตเนี่ยควรที่จะต้องใช้สายยี่ห้อเดียวกันถ้าต่างปุ๊บเนี่ยนะครับบุคลิกไปคนละทิศละทางหมดนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ความ match ของมันเนี่ย เสียหายไปได้นะครับตรงนี้ก็จะทำให้เกิดสิ่งที่เราปวดหัวตามมาคือเสียงมันไม่ลงตัวนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เลวร้ายอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นระบบเสียง ในบ้านของเรานะครับ ถัดไปนะครับก็คือ เรื่องของคนที่ต้องการเล่นอนาล็อกเนี่ยผม ย้ำเลยนะครับว่าถ้าท่านต้องการเล่นอนาล็อกท่านต้องทราบว่าเครื่องเล่นแผ่นเสียงนั้นเสียงป๊อก เสียงกวนเสียง scratch เสียง hum เสียงจี่ มีมาให้ครบหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะให้ดี ต้องเล่นเครื่องที่ดี ระบบไฟต้องดีนะครับการ setup ต้องดี ภาค pre phono ต้องดีหลายๆอย่างเพราะนั้นการเล่นอนาล็อกจึงเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาที่จะคลุกคลีกับเขาจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า คิดแต่ว่าอยากจะฟังอย่างเดียวอันนี้ลำบากเพราะว่าเวลามาแล้วเนี่ยมันจะแก้ปัญหากันได้ยากนะครับในเรื่องของเสียงต่างๆเหล่านี้มันก็จะพัวพันไปในส่วนอื่นๆของระบบเครื่องเสียงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นอนาล็อกพับต้องเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อนจริงๆคนที่เล่นเครื่องเสียงใหม่ๆผมแนะนำเลยครับสตรีมมิ่งไปก่อนนะครับหรือ CD ง่ายกว่านะครับการเล่นเครื่องเล่นแผ่นเสียงนั้นต้องเป็นคนที่มีความพร้อมมีเวลาที่จะคลุกคลีอยู่กับเขานะครับถึงควรที่จะลงมาเล่นนะตรงจุดนั้นนะครับจะทำให้ท่านปราศจากปัญหาในการเล่นเครื่องเสียงเนี่ย ได้ดีกว่าในแบบอื่นๆนะครับ สุดท้ายนะครับผมจะมาปิดท้ายตรงนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปฟังเพลงกันก็คือว่า เครื่องเสียงเมื่อเล่นเล่นไปสักพักมันจะเป็นเครื่องเสียมันสามารถเสียได้เพราะฉะนั้นเราให้สังเกตว่ามันเสียตอนไหนเวลาไหนช่วงใด ถามว่าทำไมเราต้องรู้เรื่องช่วงเวลาเพราะบางช่วงเวลาเกิดจากอาการที่ไฟตกไฟเกินก็มีเพราะฉะนั้นเราต้องดูเรื่องช่วงเวลาด้วยแล้วก็คอยสังเกตมันเสียหายหรือมันมีอาการบกพร่องเนี่ย เป็นระยะเวลาเท่าไหร่และเกิดขึ้นช่วงไหนเพราะเราจะได้อธิบายกับช่างได้ถูกอย่าลืมนะครับเครื่องเสียงเวลาไปซ่อมเนี่ย ต้องทิ้งเวลาให้กับช่างเขาพอสมควรอาการหนึ่งที่เราไม่อยากได้เลยแล้วเป็นอาการที่ปวดหัวและน่าปวดหัวที่สุดคือเดี๋ยวดีเดี๋ยวเสีย อยู่กับเราเสียเรื่อยพอไปหาช่างทีไรดีทุกครั้งอันนี้ มันอาจจะเกิดจากหลายๆอย่างหลายๆประการก็คือว่าเครื่องนั้นอาจจะแผ่นปริ้นวงจรไม่ดี เดี๋ยวพอเวลาร้อนๆเนี่ยแยกจากกันมีปัญหาอะไรเงี้ยเพราะนั้นต้องให้เวลาช่างในการซ่อมแซมอยู่พอสมควรสิ่งเลวร้ายเหล่านี้เราถึงจะกำจัดมันไปได้วันนี้ก็เรียนท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับเราจะมาพูดถึงสิ่งที่ดีกับสิ่งที่ไม่ดีของเครื่องเสียงกันอีกในครั้งหน้านะครับอ่ะสักครู่ ชมโฆษณากันสักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปฟังเพลงด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ